การประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั้นเนี่ย เราพิจารณาตามการประพฤติปฏิบัติธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงพิจารณาเห็นความทุกข์เป็นเบื้องต้น ในการแสวงหาโมกขธรรม พระองค์ทรงใคร่ครวญความทุกข์นั้นให้ถ่องแท้ ให้เข้าใจ ว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม พึงประคองจิต พึงประคองใจของตนเอง ให้พิจารณาถึงสังขารร่างกายของเรานั้นมันเป็นทุกข์ เรายืนเราก็พิจารณาว่ามันเป็นทุกข์ เราเดินเราก็พิจารณาว่าร่างกายสังขารของเรามันเป็นทุกข์ เรานั่งเรานอน เราก็พิจารณาว่าร่างกายสังขารคือรูปกับนามของเรานี้ มันเป็นทุกข์ เราจะพูดเราจะคุย เราจะฉันเราจะดื่ม เราจะคู้เราจะเหยียด เราจะนุ่งสบงห่มจีวร เราจะทำการงานใดๆก็ตาม ให้เราคิดว่าสังขาร คือร่างกายและจิตใจของเรานี้เนี่ย มันเป็นก้อนแห่งความทุกข์ ให้เราพิจารณาโดยถ่องแท้ ว่าสังขารคือรูปกับนามเนี่ย มันเป็นก้อนแห่งความทุกข์ สังขาร คือรูปกับนามนี้เนี่ย ตกอยู่ใน สภาพของความแก่ ตกอยู่ในสภาพของความเจ็บ ตกอยู่ในสภาพของความตาย ไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งที่จะรอดพ้น จากสภาวะธรรมเหล่านี้ไปได้ เมื่อเราพิจารณาในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เราพิจารณาให้เห็นโดยถ่องแท้ เมื่อเราพิจารณาให้เห็นโดยถ่องแท้ด้วยปัญญาของเราแล้วเนี่ย ใจของเราก็จะไม่ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ใจของเราก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ เพราะว่าใจของเราตัดซึ่งความยินดี ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ ใจของเราตัดซึ่งความยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส ในอารมณ์ต่างๆได้ เพราะเราพิจารณา ถึงสภาพความไม่เที่ยง ของรูปของนาม ว่ารูปนามของเราตกอยู่ในความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้น สิ่งเบื้องต้นของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ที่จะทำให้การประพฤติปฏิบัติธรรมของเรานั้น เป็นไปเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อพระนิพพานนะ ประการที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมีการพิจารณาสังขารร่างกายของเรา คือรูปกับนามนี่แหละ ให้มันเห็นโดยถ่องแท้ เห็นชัดเห็นแจ้งเห็นจริง เห็นด้วยปัญญาของตนเองจริงๆว่าสังขารคือรูปกับนามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ตกอยู่ในอำนาจของความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าเราพิจารณาให้เห็นถ่องแท้ ในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย จิตใจของเรา ก็ไม่คิด ที่จะปรุงแต่งไป ในส่วนที่เป็นโลกธรรม จิตใจของเราก็ปรุงแต่งไปในธรรม อันจะเป็นไปเพื่อสมาธิสมาบัติ อันจะเป็นไปเพื่อวิปัสสนา อันจะเป็นไปเพื่อมรรคผลพระนิพพาน เนี่ยถ้าเรามีความคิดในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย การประพฤติปฏิบัติธรรมของเรามันสบายสบาย เพราะอะไร เพราะว่าใจของเรา ไม่ได้ไปยึดอยู่ในราคะโทสะโมหะต่างๆ คือจิตใจของเรา ไม่ไปยินดี ไม่ไปยินร้ายกับสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการวางจิต การวางใจ การตั้งจิตตั้งใจของเราไว้ตรง ไว้ถูก ไว้ในธรรมในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นนะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาธรรม ในเรื่องความทุกข์เนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะเสด็จออกบวช พระองค์ก็ทรงเห็นคนแก่ พระองค์ก็ทรงเห็นคนเจ็บ พระองค์ก็ทรงเห็นคนตาย เห็นเทวทูตทั้งสามเนี่ย มาปรากฏแก่พระองค์ พระองค์ก็ทรง พิจารณาโอปนยิโก น้อมเข้ามาสู่ตนเอง ว่าพระองค์เนี่ยมีความ แก่เป็นธรรมดา ตามที่พระองค์ทรงเห็นเทวทูตที่หนึ่งนะ เห็นเทวทูตที่สองก็คือความเจ็บ เห็นคนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ล้มกลิ้งเกลือกแล้วก็ เกลือกมูดเกลือกกรีด เกิดอุจจาระปัสสาวะของตนเอง ก็คิดว่าเรานี้ก็คงจะเป็นเหมือนกัน นี่ถ้าเราแก่นะ ถ้าเราแก่แล้วเราก็คงจะเป็นเหมือนกัน พระเจ้าสุทโธทนะก็จะต้องเป็นเหมือนกัน พระนางพิมพาก็จะต้องเป็นเหมือนกัน ชนะก็จะต้องเป็นเหมือนกัน ราหุลอะไรต่างๆก็ต้องต้องเป็นเหมือนกัน นี่ในลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาเห็นเทวทูตที่สอง พระองค์ก็ทรงมองไปถึงเทวทูตที่สาม ว่าเมื่อถูกความแก่ครอบงำถูกความเจ็บครอบงำแล้วเนี่ย ก็จะถึง วาระของการถูกครอบงำด้วยความตาย ชีวิตทุกชีวิตบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ไม่มีชีวิตใดชีวิตหนึ่งที่จะรอดพ้นจากความตายไปได้ แม้พระเจ้าสุทโธทนะก็ต้องถึงซึ่งสวรรคต แม้นางพิมพาก็จะต้องถึงสวรรคต แม้ชนะก็ดีแม้เราก็ดี ก็จะต้องถึงซึ่งสวรรคตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตนอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็เกิดความเบื่อหน่ายเต็มที่นะ แต่ว่าเบื่อหน่ายอย่างแรงกล้า เมื่อพระองค์ทรงเห็นเทวทูตทั้งสามแล้วก็เบื่อหน่ายอย่างแรงกล้านั้นเนี่ย พระองค์ก็ทรงเห็นเทวทูตที่สี่ก็คือเห็นสมณะ ที่แสวงหาความพ้นทุกข์ สมณะเหล่านั้นก็ ออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือน เป็นอรัญญวาสี เป็นผู้ที่ไปอยู่ป่า อยู่ตามเรือนว่างอยู่ตาม สถานที่รกชัฏตามสถานที่สงบสงัดต่างๆเรียกว่าถือป่านั้นเป็นที่อยู่อาศัยเรียกว่าอรัญญวาสี พระองค์ทรงเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย พระองค์ก็ทรงมองเทวทูตที่สี่นั้นเนี่ยว่าเป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ พระองค์ทรงเกิด ปัญญาโพรงขึ้นมา ในพระทัยของพระองค์ ว่านี้แหละเป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ เสด็จออกบวชที่แม่น้ำอโนมานะ ใช้พระขันตัดพระเมาลีหรือว่าพระโมลี ซึ่งพรหมทั้งหลายทั้งปวงก็เอาขันมารองรับแล้วก็เครื่องทรงของพระองค์ ผมก็มาเอาไปนู่นเนี่ย เนรมิตเป็นทุสเจดีย์ เป็นที่ ไว้เครื่องทรงของพระเจ้า เครื่องทรงก่อนที่จะออกบวชเนี่ย พวกพรหมเขาบูชาโน้นเนี่ยอยู่ทุสเจดีย์อยู่ที่เจดีย์ในพรหมโลกเนี่ย เพราะฉะนั้น พระองค์ทรงออกบวช เพราะความเห็นทุกข์นะ พระองค์ทรงมองเห็นทุกข์นี้เนี่ย เหมือนกับบุคคลผู้ มีไฟไหม้อยู่บนศีรษะ เมื่อไฟกำลังไหม้ศีรษะของเราอยู่เนี่ย เราจะมีกระจิตกระใจไปถามว่า ใครเนาะมาจุดไฟเผาศีรษะเรา โกรธเราเรื่องอะไรเนาะ จึงมาจุดไฟที่ศีรษะของเรา เราทำอะไรให้ หรือว่าคนที่มาจุดนั้นนะชื่อว่าอะไร พ่อแม่ของคนที่จุดนั้นชื่อว่าอะไร น้องชายน้องสาวของคนที่จุดนั้นชื่อว่าอะไร บุคคลผู้ถูกไฟไหม้อยู่บนศีรษะเนี่ย ไม่ควรถามอย่างนั้นนะ ควรรีบดับไฟที่กำลังไหม้อยู่บนศีรษะนี้เนี่ย ให้ได้เสียก่อน นี่เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ มองเห็นความทุกข์ ที่กำลังบีบคั้นจิตใจของตนเอง มองเห็นความทุกข์ที่กำลัง ครอบคลุม ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ย เราควรจะรีบดับไฟอยู่บนศีรษะ คือรีบดับความทุกข์เนี่ย ให้มันหมดไปให้มันสิ้นไปให้มันสูญไป คือให้เรารีบทำความเพียร รีบเดินจงกรมรีบนั่งภาวนารีบกำหนดบทพระกรรมฐาน รีบกำหนดต้นพองกลางพองสุดพองรีบกำหนดต้นยุบกลางยุบสุดยุบ รีบกำหนดให้เห็นที่เกิดของรูปของนาม เห็นรูปนามมันตั้งอยู่เห็นรูปนามมันดับไป นี่เป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาเป็นเหตุให้เกิดพระไตรลักษณ์เป็นเหตุให้เกิดมรรคเกิดผล ก็อยู่ตรงที่เรากำหนดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณา เห็นร่างกายสังขาร รูปนามของเรามันเป็นทุกข์อย่างนี้แล้วเนี่ย การประพฤติปฏิบัติธรรม ของเราก็เต็มไปด้วยความขยันเต็มไปด้วยความเพียรเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่เห็นแก่ความเหน็ดไม่เห็นแก่ความเหนื่อยไม่เห็นแก่ความเมื่อยล้า ไม่เห็นแก่ความง่วงเหงาหาวนอนไม่เห็นแก่ความเสื่องซึม เรามีจิตมุ่งมั่นก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆนี่เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราต้องมองเห็นทุกข์เสียก่อนนะ ให้เราเห็นว่าร่างกายของเราเป็นก้อนแห่งความทุกข์ จิตใจ มันจะไปยินดีกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ยินดีไม่ได้ เพราะปัญญารู้ชัดว่าร่างกายนี่เป็นก้อนแห่งความทุกข์ นี่ในลักษณะอย่างนี้นะ เมื่อเรา มองเห็นความทุกข์ในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็ทรง ตัดพระเมาลี ถือเพศเป็นนักบวช การที่พระองค์ทรง ถือเพศเป็นนักบวชก็คือพระองค์ทรงดำรงตนอยู่ในศีล ตั้งมั่นอยู่ในศีล ถือมั่นอยู่ในศีล มีศีลเป็นเครื่องอยู่มีศีลเป็นที่อาศัย เราเมื่อมองเห็นทุกข์ในลักษณะอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็เอาศีลนั้นเป็นที่อยู่เอาศีลเป็นที่อาศัยเอาศีลเป็นที่พึ่งเอาศีลเป็นขอบเป็นรั้ว ควบคุมกายวาจาของเรา ให้ตรงตามธรรมให้เป็นไปตามธรรม เนี่ยเราต้องรักษาศีลให้มั่น เหมือนกับที่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสพระโมลีของพระองค์แล้วเนี่ย เมื่อพระองค์ทรงตรัสพระโมลีของพระองค์แล้วเนี่ย ในประถมโพธิสมโพธิเนี่ย ท่านกล่าวไว้ว่า ผมของพระองค์เนี่ยหรือเกศาของพระองค์เนี่ยก็ม้วนนะเหมือนกับก้นหอยนี่นะ โดยม้วนประทักษิณข้างขวานะ หลังจากนั้นผมของพระองค์นั้นหรือว่าเกศาของพระองค์นั้นเนี่ย ไม่ได้มีการยาวขึ้นมาอีกนะ เรียกว่าเป็นการถือเพศเป็นนักบวช ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเราเมื่อถือเพศเป็นนักบวชถือศีลแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีความหนักแน่นเหมือนกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเรานะ ก็ต้องถือศีลให้มั่นถือศีลให้แน่วแน่ถือศีลให้ดี ไม่ให้ขาดไม่ให้ด่างไม่พ้อยไม่ทะลุเป็นต้น อันนี้เหมือนกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง บำเพ็ญมานั่นแหละ เมื่อพระองค์ทรง ตัดพระเมาลีตัดพระโมลีสมาทานเป็นนักบวชเนี่ยก็เหมือนกับพระองค์ทรงถือศีลแล้ว เราก็ถือศีลด้วยการบวชยติจตุตกรรมวาจาด้วยการสมาทานศีลแปดศีลสิบเป็นต้น อันนี้ก็ถือว่าเราบวชเหมือนกับพระองค์แล้ว หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ไปแสวงหานะ อาราธดาบสและอุทกดาบส เมื่อพระองค์ทรงไปแสวงหาอาราธดาบส พระองค์ก็ทรงได้ฌานนะได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน ชำนาญในจตุตฌานนะ ชำนาญในรูปฌานทั้งสี่ เมื่อพระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าฌานทั้งสี่เนี่ย ยังไม่พ้นทุกข์ออกจากฌานแล้วมันยังเป็นทุกข์อยู่ หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ทรงแสวงหา อุทกดาบส อุทกดาบสก็สอนอรูปฌาน อากาสานัญจายตนะฌานวิญญาณัญจายตนะฌาน อาจินจัญญายตนะฌานเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานให้แก่พระองค์ พระองค์ก็ทรงได้อรูปฌานทั้งสี่ เมื่อได้รูปฌานทั้งสี่แล้วพระองค์ทรงใคร่ครวญไว้ จิตมันอยู่ในฌาน มันก็ไม่มีความทุกข์ก็จริง แต่เมื่อจิตมันออกจากฌานแล้วเนี่ย มันก็ยังมีความทุกข์อยู่ ความโกรธก็ดีความโลภก็ดีความหลงก็ดี มันก็ยังมีอยู่ความยึดมั่นถือมั่นใน อัตตาในตัวในตนยึดมั่นถือมั่นในสัตว์ในสังขาร ในวิญญาณอะไรต่างๆมันก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ เนี่ยพระองค์ทรงใคร่ครวญอย่างนี้นะ แต่พระองค์เจริญฌานและอรูปฌานได้แล้วนั่นเนี่ย พระองค์ก็ทรงมีความรอบรู้ในเรื่องอภิญญาต่างๆ มีความเข้าใจในการปฏิบัติธรรมมากขึ้น เพราะว่าจิตใจของพระองค์สงบ ด้วยอารมณ์ของรูปฌานและอรูปฌาน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีศีลบริสุทธิ์ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงกระทำแล้วเนี่ย เราก็เพียรฝึกฝนอบรมสมาธิ โดยเฉพาะขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิ ในขณะที่เรากำลังประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นี้แหละ เพียรสำรวม เพียรเดิน เพียรนั่ง เพียรกำหนดต่างๆ เพื่อที่ให้สมาธิมันก่อตัวขึ้นมา ตามบุญตามวาสนาบารมีตามเหตุตามปัจจัยที่เราได้สั่งสมอบรมไว้ บางคนคิดว่าเราจะทำความเพียรให้มาก เราจะเดินจงกรมให้มาก นั่งภาวนาให้มาก เราจะเอาปฐมฌาน เราจะเอาทุติยฌาน เราจะเอาตติยฌาน เราจะเอาจตุตฌานเป็นต้น ถ้าในลักษณะอย่างนี้เนี่ย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดนะ ไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราคิด ความได้ซึ่งฌานก็ดี ความได้ซึ่งสมาบัติก็ดี ความได้ซึ่งสมาธิก็ดีเนี่ย เป็นไปตามบุญ ที่เราสร้างนะ เมื่อเราสร้างบุญไว้เนี่ย จิตมันก็จะดิ่งลงสู่ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌานเองนะ ถ้าเรามีบุญวาสนาบารมีที่สั่งสมอารมณ์ไว้ เพราะฉะนั้น บุคคลผู้ที่รักษาศีลให้ดีแล้วก็เจริญฌาน จนจิตใจตั้งมั่น เมื่อจิตใจตั้งมั่นแล้วเนี่ย ก็ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐานนะ บุคคลผู้ที่เจริญฌานนั้นต้องเป็นผู้มีความเพียรนะ มีอาตาปี ต้องมีสติมาสัมปชาโนนะ ต้องมีความเพียรเพื่อยังกิเลสให้ร้อนทั่วนะ ต้องมีสติมา ต้องมีสัมปชาโน นอกจากนั้นแล้วเนี่ย บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นน่ะ จะต้องมีความสันโดษด้วยนะ สันโดษในอาหาร สันโดษในน้ำปานะ สันโดษใน เครื่องนุ่งห่ม สันโดษในเสนาสนะ สันโดษในปัจจัยทั้งสี่ สันโดษในลาภในสักการะต่างๆ ก็ต้องมีความสันโดษด้วยนะ มีความมักน้อย ปริโภทกังวลต่างๆ มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเราเข้าไปกุฏิ โอ้ยของมันเต็มไปหมด เดี๋ยวก็จัดสิ่งของนั้น เดี๋ยวก็จัดสิ่งของนี้ ผลสุดท้ายก็การประพฤติปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ผล ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ผลนั้นเนี่ย ก็มีแต่นิสีธนะกับที่เดินจงกรมเท่านั้นนะ มีนาฬิกาดูเวลานะเดินนั่ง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  นี่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การประพฤติปฏิบัติธรรมมันได้ผลนะ เพราะฉะนั้นต้องมีความสันโดษนะ สันโดษในปัจจัยสี่สันโดษในสภาวธรรม เราประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างไรก็ เอาตามนั้นนะเราสันโดษในสภาวธรรม นี่เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ เจริญรอยตามพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย นอกจากจะมองเห็นทุกข์แล้วเนี่ย ก็ต้องมีศีลนะ เมื่อมีศีลแล้วก็ต้องมีสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วก็ต้องมีความสันโดษ หลังจากนั้นแล้วเราค่อยเอาสมาธินั้นเนี่ย เป็นฐานของวิปัสสนานะ เอาสมาธินั้นเป็นบาทของการเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน เมื่อบุญวาสนาบารมี ของเรามีเนี่ย เราก็สามารถบรรลุมรรคผลพระนิพพานได้ เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ได้อาราธดาบสได้อุทกดาบสมาแล้วก็ยังไม่พ้นจากกองทุกข์ หลังจากนั้นมาพระองค์ทรงใคร่ครวญ ด้วยพระองค์เอง แล้วก็ได้ ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เมื่อเราพิจารณามาตามลำดับอย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรที่จะมุ่งมั่นตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เต็มที่นะ เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ พระองค์ทรงสู้มาตามลำดับสู้มาตามลำดับสู้มาตามลำดับ ในที่สุดพระองค์ก็ทรงชนะพญามารทั้งหลายทั้งปวง ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวง เมื่อมองเห็นความทุกข์ เรา ก็ควรที่จะมีศีลเป็นที่พึ่ง ศีลเป็นที่อาศัย เมื่อเรามีศีลเป็นที่พึ่งมีศีลเป็นที่อาศัยแล้วเนี่ย เราก็เอาศีลนั้นเป็นบาทของการเจริญสมาธิ เจริญปฐมฌานโน่นไปถึงเนวสัญญานาวสัญญายตนะนั่นแหละ เมื่อเราเอาศีล เป็นฐานทำให้สมาธิแก่กล้าแล้วเนี่ย เราก็เอาสมาธินั้นเป็นฐานของวิปัสสนา ยังวิปัสสนาให้เกิดมรรคเกิดผลเกิดพระนิพพานขึ้นมาได้ นี่ถ้าเรา หมายเอาความของพุทธศาสนาของเรามาเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้ใด อยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยความเพลิดเพลินนั่นนะ เราต้องพิจารณาเห็นร่างกายของเราเนี่ยเป็นก้อนแห่งความทุกข์ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มจะพูดจะคิดจะทำจิตอะไรต่างๆเนี่ย เราก็คิดว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นทุกข์ เมื่อเราเห็นร่างกายสังขารรูปนามของเรามันเป็นทุกข์ เราก็เห็นสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหาทั้งสามประการ เมื่อเราเห็นสมุทัย คือตัณหาสามประการเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วเนี่ย เราก็จะเห็น นิโรธคือความดับทุกข์ มรรคคือหนทางแห่งความดับทุกข์นั้นปรากฏขึ้นแก่เรา นี่มันก็ต้องไปตามลำดับลำดับอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่ไปตามลำดับเราจะไปข้ามไปเห็นมรรคเห็นผลเลยมันก็ไม่ใช่นะ มันต้องไปตามลำดับในลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคณะครูบาอาจารย์ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ขออย่าได้ประมาทนะ ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวง ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คณะครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้ประมาท วันนี้กระผมได้กล่าวธรรมะมา โดยสังเขปก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา